อึ๊บ
ต้องเห็นเลขขึ้นด้วย
อ่ะขึ้นละ
สวัสดีครับผมก็เมื่อกี้มีน้องนักเรียนอยากอยากลองเล่นด้วยครับผมนี่มานี่เลยนี่ครับโอ้ยหน้าหล่อเลยเชียวชื่ออะไรครับ
ชื่อเกมครับ
ชื่อเกมอ๋ออยู่โคราชนี่ใช่ไหมมาจากไหนเนี่ยเรียนไหน
เกม
เรียนมาลีครับ
มารีรู้จักปะมารี
มาลี รู้จักดิ
เป็นมีมีอะไรบ้างมาเลย
สาวเยอะสาวเยอะ สาวเยอะใช่สาวเยอะ
สาวเด็ดสาวเยอะ โอเควันนี้อยากมาเล่นกับใคร
พี่พี่หวังครับ
พี่อวม
พี่อวมนะครับผมอวม
ครับ
น้องน้องอยากเล่นด้วย
ครับผม
ได้เปล่า
ได้ได้ได้
อันนี้คือยังไงไอดอลหรืออยากเจอเป็นพิเศษ
ไอไอดอลครับไอดอล
ไอดอลเหรอโอเคได้โอเคจัดไป
อ๋ออยากเจอไอดอลโอเคครับจัดไป
แล้วใส่นวมเลยอะ
คัดไหมคัดไหม
แล้วยาวไปเลย
น่าจะโอเค
ต่อยพี่แรงเลย
อันนี้นี่นวมนวมนวมอันนี้นี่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 
รวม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 
ต่อยพี่โดนไหมเนี่ย
ถอดไอ้โดนหมัดหนึ่งถึงกำไร
ถอดคิวก่อนไหม
อ่า
ต่อยกับพี่นะ
ถอดคิวก่อนเปล่า
ต่อยกับพี่นะหมัดหนึ่งแค่หมัดเดียวเราก็ชนะแล้วต่อยโดนต่อยโดนอมหมัดหนึ่งผมไม่ชนะเลย
อืม
ครับผม
ผมยอมแพ้ก็ได้
เฮ้ยไม่ได้ไปดิไปดิบอกบอกเคียวคูชิน
มีแฟนไหมมีแฟนไหมมีอ่ะแฟนชื่ออะไรแฟนชื่ออะไร
แฟนชื่ออะไรแฟนชื่ออะไร นี่นะครับไม่เจอครับ
มีอะไรจะบอกกับแฟนนะ
นี่แสดงว่าแม่ง
บอกไม่ได้บอกชื่อไม่ได้เหรอ
น่าจะมีหลายคนแน่ดูทรงแล้ว
อุ้ย
บอกชื่อไม่ได้นี่มีพิรุษนะเนี่ย
นี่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 
บอกชื่อไม่ได้
บอกบอกให้นะครับ ดูแต่ละคนที่มานะครับ นี่นี่นะครับ เด็กสิบเจ็ดนี่อยู่เท่าไหร่
สิบหกครับ
สิบเจ็ดสิบหกมีแต่เด็กสิบเจ็ดมาหกสิบหกที่กล้ามาครับผมที่ดูดิ
อ่า
วันนี้เรามาถึงที่แล้วเนี่ยดูดูเรามาถึงที่จริงๆนะ
อ่า ถึงที่นะ
ดู
คนมาไม่เป็นพันเลย
คนคอมเมนต์เยอะๆไปไหนหมด
ใช่คอมเมนต์ว่าอะไร
โอเคเดี๋ยวนี่ เดี๋ยวที่นี่มีให้แต่คนใจถึงครับ เดี๋ยวให้ดูคุณนี่ก่อนดีกว่ามา
อ่า
มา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 
นี่ของจริงเขามาถึงที่ฮะ
เอาครับ จะโดนไล่หรือเปล่าครับดูข้างหลังด้วย เลขขึ้นไหมเลขขึ้นไหม
อ่า มา มาขึ้นขึ้นขึ้น
โดนไล่วะพี่ไม่เป็นไรเอายังเอายัง
เอาแล้ว
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ Mr. Fight นะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่โคราชนะครับ นี่น้องชื่ออะไร เกมนะครับผมเรียนอยู่
มาลีโคราช
มาลีโคราชนะครับ นี่ชื่อ
อวม
ครับ อวมนะครับ น้องบอกน้องบอกว่ามึงเป็นไอดอลเลยอยากเจอ
ก็ได้
โอเค จัดเลยจัดเต็มขอโดนหมัดหนึ่งพี่จะชนะเลย โอเคมา
ตรงนี้นะบริเวณนี้นะ
ยกเฮ้ยตรงได้อยู่
เฮ้ย เอาว่ะไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้ว
เอาแล้วไง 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 เอ้ย เอาแล้วไง
ขอขอเต็มเต็มๆหน้าหมัดหนึ่งก็ชนะเลย
ของจริงเมืองโคราช
ลองเอาถนนนะน้อง วนมาวนมาวนมา
เฮ้ย สวยสวยหนึ่งแต้มแล้วอวมของศูนย์อยู่แรงๆเอาเต็มที่เลยน้องเต็มที่เลยเต็มที่ได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์
เออมีสเต็ปขานะ
เฮ้ยพี่หมูพี่หมาไปเจอนี่โดนน้องมาเนี่ยเอาจริง
อืม
พี่หมูพี่หมาไปเจอนี่โดนน้องมาเนี่ยผมบอกเลย ถ้าไม่ใช่อ่วมอ่ะ
ไม่มีของไม่มาหรอก
เอาแต่ไม่
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนะแล้วเนี่ย เอาเลย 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 ต่อเลย ต่อเลย
นาทีครึ่ง นาทีครึ่ง นาทีครึ่ง
เต็มหน้าเมื่อกี้ครับ แพ้คะแนนอยู่แล้วสิงห์อ้วม
เฮ้ยบนมานี่บนมานี่บนมานี่ นาทีเดียว นาทีเดียว มาครับมาครับ น้องเขาแจ๋วจริง เอ้ยมีพริกด้วย เคยฝึกมาแน่นอนจ้า ระวัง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 สามสิบวิสามสิบวิ
สามสิบวิสามสิบวิเอาเร็วเร็วไอ้น้องขออีกหมัดหนึ่งอีกหมัดหนึ่งชนะเลยเอา เมื่อกี้ยังนำอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยถ่ายถ่ายจบเราลืมกดถ่ายนี่จบเลยนะ เวลาเวลาสิบวิใช่ไหมอ่ะ
พัก
โอเคโอ้ยนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนเราเราฝึกมวยที่ไหน
กำปั้นครับ แล้วก็ฝึกกับพี่ชายเลย
อ่ากำปั้นมวยไทย
อ๋อกำปั้นมวยไทยก็ใช้ได้นะถ้าถ้าเกิดว่า
อ่า โค้ชเหนือไหมโค้ชเหนือใช่ไหม
เท้าอ่ะดีมาก
เออโค้ชเหนือโค้ชเหนือ
ใช่พี่
ถ้าเกิดว่าไม่เป็นเลยเนี่ยโดนน้องมานะนี่ไอ้อ่วมไม่เฉยนะ
อ่า
น้องเลยต่อยยาก
เป็นมวย
เป็นมวยเลยโอเค ก็ขอบคุณมาก เดี๋ยวเอาไว้ โอกาสหน้าเจอกันใหม่
ครับเจอกัน
รอด้วยรอด้วย
มีอะไรจะบอกแฟนไหมมีอะไรจะบอกแฟนไหม
เกือบตายเมื่อกี้
เออ
เกือบไม่ได้กลับไปเจอละ
เอ่อ ต่อยโชว์แฟนวะเนี่ย
มีคนนะมีคนอยากอยาก ไปไปพี่.